มาแล้วครับเมนูที่รอคอย นะครับ กะเพราเห็ดเผาะ นะครับใส่พริกลงไป ผัดไปเลยนะครับ พริกกระเทียมให้มีกลิ่นหอม นะครับผัดพริกกระเทียมให้มีกลิ่นหอม นะครับก็หอมแล้วก็ เห็ดเผาะลงไปนะครับ ผมขออนุญาตปรุงเลยนะครับเพราะว่า เห็ดเผาะสุกอยู่แล้วนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง เห็ดเผาะฝาเขียว ซีอิ๊วขาว นะครับ ซอสหอย นะครับตามด้วยกะเพราเยอะๆเลยนะครับ กะเพราปลูกเอง ลงเลย นะครับกะเพราปลูกเองลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับรสชาติก็ประมาณนี้ เก็บเบาไฟนิดนึงนะครับ สีสัน กะเพราเห็ดเผาะ ของแท้ของแท้นะครับมีคนจามแล้ว หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วโอ้โห น่าทานครับ นะครับเดี๋ยวก็ เรามาดูกันตอนทานนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ